ทีนี้ผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่เป็นเบาหวานแล้ว อยากจะกินผลไม้แนะนำแบบไหน อย่างแรกก็คือแนะนำผลไม้ที่มีค่าน้ำตาลน้อยๆ หรือค่า จี ไอ หรือค่า Glycemic Index ต่ำๆ เช่น ฝรั่ง หรือแอปเปิลเขียว ดัชนีน้ำตาลต่ำๆ หรือค่าน้ำตาลต่ำๆแบบนี้ เมื่อเราทานเข้าไปจะไม่ให้น้ำตาลพุ่งกระฉูดในเลือดมากเกินไป ข้อสำคัญอีกข้อก็คือกินในปริมาณที่เหมาะสม ควรจะเป็นต่อครั้งอาจจะเป็นฝรั่งครึ่งลูก หรือแอปเปิลเขียวหนึ่งลูกเล็กเป็นต้น ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ กินทั้งผล ก็คือที่มีกากใยมีเนื้อ ดีกว่ากินแค่น้ำผลไม้ การแค่ดื่มน้ำผลไม้ แม้คั้นสดก็ตามจะทำให้ปริมาณน้ำตาลพุ่งกระฉูดเร็ว แต่ถ้ามีตัวเนื้อผลไม้หรือไฟเบอร์ในผลไม้ก็จะช่วยชะลอให้น้ำตาลไม่พุ่งกระฉูดได้